สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Granny สปา Skibidi Toilet ไปเลยดีกว่า อย่ารีรอ อย่าซีรีลีลาลีลา
ลูกหมูอะไร
เข้าเลย
เฮนรี่ลูก
เอา easy เลย เอา hard เลย ไปเลยดีกว่า รอ Skibidi Toilet อะไร ห้องอาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับ พอดีมีส่งสงคราม
จัด จัด
เฮ้ย วาบวาบคุยุทธ
จัด
แหลกชิบหายเลย
นี่นะ
เกิดที่มาแล้ว
ไอ้จัดจัด
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เรียกคนหนึ่งครับ นี่เขาใช้มือตบไอ้เหี้ยนี่ดู ดูปุ๊บเคี้ยวปั๊บเลย ดูนี่เหมือนหมูเลย อ่ะ เทเลย
โอ้ยมันหน้าจอหันยากยังวะ
หน้าจออะไรไม่รู้หน้าจอหมูแน่นอน
รอดูมันนะครับแกนแกนนี่มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว จุกหลบจุกหลบจุกหลบ
มึงดูไอ้เจกินมึงดูเนี่ยนี่ยังหลบเลยมึงดูกูนี่เป็นทั้งห่อยังไม่เห็นหลบกูเลย
เอา เชี่ยทำไมมาโผล่ในโอ้โหแกเนี่ยนี้วะ งง ไปไปไปหลบหนีกันดีกว่า โอ้ยเชี่ยน้ำเฮียอะไรเนี่ยน้ำเบ้าแม่งเหรอ โอ้ยเชี่ยแม่ น้ำหมดแล้วเพื่อน กูเอง ไม่มีแล้ว
ใจตูนใจตูน
แม่ทำไมอยู่ๆมามาอยู่ในเกมที่นี่ได้วะ เอา
มึงไม่สร้างแบบของตัวเองแล้วเหรอ
ฮะ อยากจะสร้างแหละแต่มันต้องใช้คอมเฮีย
มองไม่เห็นอ่ะ
แต่กูไม่มีคอม
แปด
โอ้ยมันมันไล่ล่ากู
Cookies back.
โดนอีกแล้ว
Give me the cookies back. Where are my glasses? Where are my glasses?
ไอ้แก่วิ่งช้าโอ้โห แก่วิ่งช้าช้า
Come here, you!
แกนี่แกนี่สร้างจากเรื่องจริงมันอุ้ย
Where are my glasses?
เฮ้ย
Come here, you!
โอ้ย โคตรโหด
มึงดูมึงดูมึงมึงดูเนี่ยมึงดูเนี่ย
เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยยาว
มันลูก X กูกูไป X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 
โอ้ยตายเลย
แล้วกูจะตักแม่งเลย ขอเลยนะปากกาเนี่ย
ไม่ให้อ่ะไอ้เหี้ย ของแม่กูกูหายาก
อยากเล่น
มันหายาก
เล่นไปกี่วันแล้วนะ แต่ท่านบอกว่าเอาไปเลยอ่ะท่าน
เว้ย
บอกเลยแม่
เชี่ย ใครแม่งเล่นแคนก็แคนวะ Granny เพื่อน
แกนี่เวอร์ชันอะไรวะ
เวอร์ชันโรบูท เชี่ย Granny
เสียงอะไรอ่ะ
Granny Granny เพื่อน อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม เนี่ยประตูทางเข้าใช่ไหม ไปไม่ได้ อ้าวจบแล้วเหรอวะ
มีปากกาปะ
ไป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  เอาตาย
บอกแชท
โอ้ยพี่ชาย
สี่เก้า
เกินเกิน เล่นยากจังเดี๋ยวตัดตอนไปที่ ชนะด่านละ มาแล้วในที่สุดก็ผ่านสักทีเย้
คุณยายเกณฑ์เว้ยควยเกณฑ์
โอ้เชิด